อัปเดตเรดาร์ล่าสุดของภาคอีสานประจำวันนี้วันที่ สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ มาดูว่ากลุ่มฝนอยู่ที่ไหนบ้าง ก่อนอื่นขออัปเดตสภาพอากาศวันนี้กันก่อนสำหรับวันนี้ ภาคอีสานจะมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า โดยจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ ส่วนมากเน้นที่จังหวัดชัยภูมิ ขอนแก่น มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ โคราช บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบหกถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุด สิบถึงสิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ อัปเดตเรดาร์ล่าสุดกันเลย เรามาดูว่าตรวจพบกลุ่มฝนอยู่ที่อำเภออะไรบ้างนะคะ ตรวจพบกลุ่มฝนธรรมดากำลังอ่อนถึงปานกลางกลุ่มฝนเพิ่มขึ้นปกคลุมพื้นที่อำเภอเมือง อำเภอศรีบุญเรือง โนนสัง จังหวัดหนองบัวลำพู หนองวัวซอ ศรีธาตุ วังสามหมอ จังหวัดอุดรธานี ผาขาว จังหวัดเลย หนองบัวแดง เกษตรสมบูรณ์ ภูเขียว บ้านแท่น หนองบัวระเว บ้านเข้า เมืองจตุรัส คอนสาร จังหวัดชัยภูมิ ชุมแพ สีชมพู กระนวน ซำสูง เมือง มัญจาคีรี โคกโพชัย ชนบท จังหวัดขอนแก่น อากาศอำนวย วาริชภูมิ พรรณานิคม กุดบาก ภูพาน จังหวัดสกลนคร ท่าคันโท คำม่วง สาสขัน จังหวัดกาฬสินธุ์ เกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ด บ้านเหลื่อม จังหวัดนครราชสีมา ลำปลายมาศ จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ ตกหรือไม่ตกอย่างไร ตกน้อย ตกเบา ตกมาก ยังไงคอมเมนต์พูดคุยแจ้งข่าวกันได้ คลิปนี้แอดมินลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ บ๊ายบาย